ยูเครนส่งโดรนคามิกาเซ่ทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียในรยาซานและรัสเซียส่งเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์โจมตีโรงงานไฟฟ้ายูเครน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 6 ธันวาคม 2025 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 5 และ 6 ธันวาคม 2025 ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่ไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในรัสเซีย โดรนได้พุ่งทะยานออกจากฐานปล่อยโดรนในยูเครนมันพุ่งทะยานตรงไปยังทิศทางภูมิภาคมอสโกไปยังรายาซาน และไปยังเมืองอื่นๆในรัสเซีย
Вот
ตามการรายงานได้ระบุว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ
все усыпано.
ของกองทัพรัสเซียรวมทั้ง
Вот там от беспилотников.
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการป้องกันโดรนของรัสเซียได้ถูกนำออกมาใช้อย่างจริงจัง
Вот на дереве.
ในการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกา เซ่ของยูเครน
Короче, похоже вот на эту вышку, потому что мы снизу со стороны того дома, прям над нашей головой,
ในพื้นที่รายาซาน ในระหว่างที่ทีมท่า อากาศยาน ของกองทัพรัสเซียพยายามที่จะยิงสกัด กั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนนั้น
летел и ветки вокруг них, и
โดรนคามิ กาเซ่ของยูเครนอย่างน้อยหนึ่งลำพุ่งทะยานเข้าใส่ภายในโรงกลั่นน้ำมันรายาซาน
фиганул вот здесь вот проще.
ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนเอ็กซอยโนวาได้รายงานว่า โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่อุปกรณ์ภายในโรงกลั่นน้ำมันที่มีชื่อว่าไอโซมอก 2 LIN 800 ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการผลิตน้ำมันเบนซินให้มีคุณภาพสูง โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนยังได้พุ่งทะยานไปยังทิศทางอื่นแต่ยังไม่มีการรายงานผลกระทบครับคาดว่าในภายหลังก็คงจะมีการรายงานและในขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียก็ได้ส่งเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์หลายลำครับ ทั้งเครื่องบินจู่โจมทิ้งระเบิด Tu-95MS และ Tu-160 จากฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียอูเครนกาฐานทัพอากาศเองเกล 2 และฐานทัพอากาศเบลายาในรัสเซีย เครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ Tu-95MS จำนวน 2 ลำและเครื่องบิน Tu-160 จำนวน 5 ลำและเครื่องบินรบรุ่น MiG-31KS อีก 3 ลำได้ทำการโจมตียูเครนโดยมิสไซล์ที่มีชื่อว่าคินซัน ฝ่ายสังเกตการของยูเครนได้รายงานว่ายังมีเครื่องบินอีก 3 ลำที่จอดอยู่ภายในฐานทัพอากาศยังไม่ได้ขึ้นบินแต่ก็คาดว่าคงจะเตรียมการโจมตีระลอก 2 และนอกจากนี้ยังมีการโจมตีออกจากพื้นที่จังหวัดรอสตอฟโจมตีออกจากพื้นที่แหลมไครเมียและโจมตีออกจากพื้นที่เยสกี เข้าไปยังยูเครนตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่าพื้นที่ในยูเครนที่ถูกโจมตีก็คือในกรุงเคียฟและในพื้นที่ดนิปรอสถานีรถไฟฟาสติฟในเคียฟถูกโจมตี และโกดังใกล้ๆกับกรุงเคียฟก็ถูกโจมตีรวมทั้งห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่า ATB ก็ถูกโจมตีด้วยและเกิดไฟลุกไหม้ที่ห้างสรรพสินค้า ATB กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเมืองดนิปรอด้วยมิสไซล์หลายลูกครับตามการรายงานจากแหล่งข่าวดนิปรอในยูเครนได้รายงานว่า กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีสถานีด้านพลังงานของยูเครนในดนิปรอเปตรอฟรวมทั้งโจมตีสถานีด้านพลังงานของยูเครนในภูมิภาคเคียฟด้วย ที่ดนิปรอนั้นเกิดไฟลุกไหม้ในพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีนั่นก็คือสถานีด้านพลังงานของยูเครนนั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ